สบายดีพี่น้อง พบกับช่องน้องมินนี่อีกแล้วพี่น้อง มาบ้านโนนสูง เขาเจ้าโทรนำมากินแกงหน่อไม้ว่าซั่น สาวจ่อยสิแกงหน่อไม้พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ปาโต โบย ได้จนเต็มกะต่าโบย ได้จนเต็มกะต่าว่าซั่นพี่น้อง น้อยไผป่า โอ้ย มันฝนตกเนาะ มันก็เลยออก กุ้ง กุ้งพี่น้อง กุ้งดำ เฮ้ย ไปเอากุ้งเลยเฮ้ย อันนี้นะ โอ้ย พี่น้อง แกงน่ะก็ว่าเป็นหม้อบ่ ไปเบิ่งดู มีแกงบ่หลายบ่ เออ สาวจ่อยสิแกงพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกัน ทีมงานถ้ากินทางน่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งสาวจ่อยแกง เต้นสอดแจ้งบ่เฮ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ฮะ
บ่สอดแจ้ง
เต้นจงเว้น เต้นจนวงปิด
มันปิดแล้วเมื่อก่อน
เมื่อก่อนวงปิด จักโมงเมือน่ะ
งาน
เองเมือก็ 9 โมง 10 โมงอะ ต้มผูเมือเที่ยงคืนพุ้นติ
เธอเมือก็ใช่ก็มาตับลางไปแล้ว มีราคาใส่เบิด
เขาเจ้าซื้อเครื่องแกงใช่บ่
ฮะ
ซื้อเครื่องแกงใช่บ่
อันนั้นใช่บ่
อย่านางใหญ่ลูก พอบ่ เองเอามาอยู่แล้วยานาง เพิ่นสิตำข้าวเบือแกงหน่อไม้พี่น้อง ไป ผักคาเอาอยู่ไสเฮ้ย ในสวนนี่ ลวกกินกับป่นเด้เนาะ เพิ่นสิแกงใส่อันยอดมะอื้อบ่
เออ เออ เห็ดหูหนู
กับเห็ดหูหนูว่าซั่น นั่งตำข้าวเบือพี่น้อง
พาถึงมื้อเช้า
ฮะ
ตลาดมื้อเช้า
ซื้อตลาด
นั่งก็สิบ่พอวะ
อย่านั่งนะ
เออ
พออยู่แล้ว มีเห็ดหูหนู หมักอื้อ ผักขะแยง มีผักขะแยงเนาะ ลืม
เด้
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน
สบายดีพี่น้อง <coughs> มาสิแกงหน่อไม้ป่าพี่น้อง
สาวจ่อยกับแม่น้องมิ้นสิพากันซอยกันแกงหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้
มาห้างซักพี่น้อง ผมบ่ตกบ่ออกขึ้นหน่อไม้นี่
ฮะ
ทาสีหน่อพี่น้องกอเดียวนะ
กอเดียวนะ ปาดโธ่ คือหมานแท้สาวจ่อย
เอามันสุ่มกันครับ แต่ฝนตกมาซ้ำสิเอา
หมานโพดโพสาวจ่อยไปหานะพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ซุ่มมื้อนี้ จะไปหากับไผ
แคท
สาวแคท
คน ว่าพี่เราบ่ได้ใส่ สบายเนาะ สบายคิว
ตำข้าวเบือสาวจ่อยวะ นวดใส่เบิดเลยบ่เนี่ย
เออ พี่น้องพริกดิบ
ใส่พริกดิบเนาะ ใบยะนางลง
พี่น้องเขียว
เครื่องแกงอันนี้
พริกหนู
ผักขะแยง
เราซอยเนี่ยบ่ได้ใส่
หึ
เฮ้ย มายังเลย ฮะ มายัง
ปลาสีเนาะ สีปน
คันครกดินเนี่ยมีสิทธิ์ลุสาวจ่อยวะ
เออ
สากก็บักใหญ่ๆเลย
ปลา
ม่วนบ่สาวจ่อยขึ้นเนี่ย
ฮ้อนบ่ม่วน
ฮ้อนบ่ม่วนซ้ำ
เออ
พอแล้ว
ใส่น้ำบัดนี้
ก้อย
น้ำ ถือ ถือสุก
ปาดโธ่ เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง เทลงสะจอยว่ะ
นะ
ค้างหม้อสะจอยว่า
เรื่องเกลือสัญญาเลย เกลืออะไร
อะไรลงมาเลย
จี้นี่ภาษาไทย
ตำข้าวเบือใส่เพิ่มพี่น้อง ว่าแม่น้องมิ้นว่ายันมันบ่เข้มข้นเพิ่นว่า อันนั้นก็จุดจี
ใส่เอิ้นเมื่อส่งซ้ำให้บ่ได้เมื่อ
อ้าว บ่ได้เมือครับ เจ้พี่น้อง
ค่ะ
ม่วนบ่ป้าขึ้นนี่
ม่วน
วงปิด
เต้นกับเขาเขาเดียวสองรอบ
วงปิดคือบ่
เมื่อยเด้
บ่
เมื่อยเลย เปิดสิว่าแจ่วซะบ่ ว่าแจ่วซะบ่
ข้าวเบือลงอีกพี่น้อง เพิ่ม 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 เพิ่มลงเพิ่นว่า
เฮ้ย น้ำยังแกงแรงมัน
จุดจี
ใส่แล้ว เก็บแล้ว มา
มา ไอ้นอนเอ้ย อยู่นี่
ใส่จุดจีลงพี่น้องบัดนี้
มา มา
เอาเห็ดลงพี่น้องกับหมากอึ หมากอึ หม้อมันฮ้อนแล้ว ฝีมือสาวจ่อย
บ่พอถึงแล้ว
พอแล้วเฮ้ย มาแล้วแหละ น้ำมันขับทีบบ่เห็นสด
ใช่
กินแต่ต่อเนาะ
บ่ เขาเรียกนี่ ทำอะไรเขา
น่ะ เห็นบ่ล่ะ เอาปลาแดกลงโลด มันฮ้อนแล้ว พุ่นเฮ้ยพุ่นแนวตองเลยนะ ในหันเทิงหันสุด ปลาแดกใส่ปลาแดกพี่น้องมาเลย
บ่
โอ้ มาให้กูอีก มึงแหละ
เอาตอนมันเลย หมอนี่อยากเอาแต่อยากเน้นเอาหน้ามันได้หมอ เอาตอนมันนะคุณนาย ใส่อีก ปลาแดกนัว หมูจอมาซิมฝีมือสาวจ่อยเด้อพี่น้อง พดเลยพี่น้อง
คืออะไรเลย
ก็มีผักขะแยงนะบ่นะเฮ้ย
ใส่ก่อนเนาะ
เฮ้ย บัดโป่งใส่เฮ้ยนะ
บ่แล้ว ใส่ผักขาบัดปรุง ผักขะแยงแก่มันเป็นยังหรอก ผักขะแยงนาแซงพี่น้อง
โอ้ย น้ำลายแตกเด้ ยังขวดน้ำเย็นขึ้นมาเต็มที่ทะเบียนแทน
จะไปเอามา
จะหน่อย จะหน่อย เดี๋ยวเราให้เขาสุกก่อน
ความได้หลายทั้งแกงทั้งต้ม โอ้
หอมหอม
ซิมซิมหมูด้วย มันเป็นอะไร คำบ่พอยังจังสิได้ตื่ม
เป็นนัวใส่เลยปะ ใส่นัวอีก พอได้ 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 เป็นนัว
เนาะ พด พดแล้วพี่น้อง หม้อพดแล้ว เบิดกระปุกคักๆ เจอกับนางเอกจ่อย ก็โต เดี๋ยวๆๆๆ เบรกก่อนเฮ้ย
เออ เออ
โต แป้งนัวจองหนึ่งว่าซั่น ให้เบรกบ่เบรกกระเทินว่าซั่น
เทิน เดี๋ยว
เดี๋ยว
หอมแห้งเลย มื้ออื่นสิสุก
จักมันยังโลดบัดนี้ผมมึงสิหล่นอยู่ดอก ให้มึงใส่เข้าไป โอ้
โอเค
โอเค
ว่ามันสุกนะ
ยังผดอีกก่อน
ยังมันสุก
ให้มันผดอีกก่อนซะ อ่ะ เดี๋ยวจะก่อนน้อยหนึ่งแป๊บนึงจังใส่ผักคะ
เออ ยังแข็งอยู่ดิ ยัง เออ ยัง
นัวเลียศอกโลดแล้ว
นี่
ซีมรอบที่สามพี่น้อง
แซ่บนะ
มันสิอิ่มคาหม้อคักๆ โอ้ ห้องใส่แป้งนัวลงไปนะ สแต็กลงไป
ว่าอะไรพี่น้อง ใส่ผักคาเนี่ย ปอง ปองบ่
บ่
ฮะ
ใส่จังปรุงก็ได้
ไม่ใช่เปิดดิ
เออ เอาลงจ้ะ ปรุงหม้อลงก่อน ใส่ ปรุงพี่น้อง สุกแล้วเรียบร้อย สิใส่ผักคานางว่า ใส่ตอนปรุงพี่น้อง มันจังหอมว่าซั่น
ก็ยังใส่เนาะ
ใส่แล้ว หอมกุ้มไปฮอดอัน
ข้าวผักคาลุงแห่งกะลาย
หอมกุ้มไปฮอดเมืองนอกบ่
ได้สิลง ได้สิลงเก็บผักคา
ใส่นี่ หยาดลงพื้นเลย
เนาะ
แซ่บให้มันรู้ไปเลย
ที่สุดของครับ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ส่ำสิหอมพุ้น ลาเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่สุคน เมื่อหลังจากกินข้าวเช้าแล้วนะ เฮามาบ้านโนนสูงกับพ่อน้องมินเนาะ เพราะว่ามีธุระนะพี่น้อง ก็เลยพากันมา พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี